สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีเต่าไม้ชมนะครับ นี่เป็นเต่านะครับ รุ่นพุทธสอนนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ รุ่นนี้ก็น่าใช้นะครับ ถ้าเราไม่มีรุ่นสุขใจนะครับ รุ่นแรกนะครับ เราก็ใช้รุ่นนี้แทนได้นะครับ เป็นพระที่น่าใช้องค์หนึ่งนะครับ องค์เล็กพอดีนะครับกระทัดรัดเลย ตรงนี้จะต่อโค้ดนะครับนี่อักขระคมชัดนะครับ ดูง่ายเลยนะครับพระคมชัดนะครับ มีรอยทับของยันนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้าจะมีรอยต่อยันนะครับ เป็นพระหลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับ เป็นพุทธซ้อนนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับตรงนี้ เนื้อทองฝาบาทนะครับ สวยน่าใช้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ